สวัสดีครับ พี่หญิง
สวัสดีค่ะ
น้องมีญ่ามาลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกัน
สวนดอกไม้สวนดอกไม
ครับวันนี้
้
พี่หญิงน้องมีญ่านะครับ แล้วก็คุณพ่อ พามาชมสวนดอกไม้นะครับผมที่ ก่อนถึงศรีสะเกษครับสวนวนิดาครับผมเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
ที่
ก่อนรับชมคลิปอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหญิงน้องมีญ่าด้วยนะครับไปกันเลย
เป็นกำลังใจให้ช่อง ย่านะคะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
อ๋อสนุกมาก
อยากไปเล่นชิงช้าแล้ว
อ๋อ มันโค้งไง
ไปเล่นชิงช้ากัน
ไปเล่นชิงช้ากันไป
อุ้ยคิดต้องจับ
ไปดิไปชิงช้าดิไปนั่นไป
หอม
ไป
หอมเหรอ
ยังไงไม่มีคนนั่งพอดีนะ
อ้าว
พี่มาแล้วพี่จะนั่งตรงนี้ถ่ายรูปเหรอคะ
เย็นนั่นแบบนี้ไงหญิง
นะมานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกัน
เย้
ขยับมา
พี่น้องกันบ่สองคน
ครับพี่น้องกันครับเนี่ยน้องกัน
เอื้อยน้องกันบ่ แล้วเป็นซ้ำกันกับฟ้าแฝดเลย
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
สนุก
สนุก หญิงสนุกไหม
สนุกวายรู้ไหล
ไหนรักกันตอนไปโรงเรียนยังไง
วายแม่ตะลอน ระวังตกบ่อจ้าพี่ จระเข้มันอยู่ในนี้มันมีฟองอากาศด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟองอากาศมันมีจระเข้
เราไปไหนกันเนี่ย เรามาขึ้นสะพานใช่ไหมลูก
ใช่
ไป ทางไหนสะพานอยู่ทางไหนชี้ให้ดูหน่อย ไป
อย่าวิ่ง อย่าตกบ่อจระเข้ตกแป้ลงที่ไม่ช่วย ได้จะไหลลง
ขึ้นสะพานเลยไหมล่ะ
โคตรเยอะเลยสบาย ไอเคด้วย
เหนื่อยแล้ว
ไอเคนั่นไอเค
พ่อเหนื่อยแล้ว หาที่นั่งก่อน
พ่อจ๋าไอเค ไอเค
กลัวอะไรใช่ไหม
หนูกลัวไอเค มันคือไอเค
ไปนำไปเดินนำไปเดินนำพ่อไป
หนูอยาก
ไปดิ
เดินเอามือขัดหลัง
ไป
ไปเลยกระโดดลง
ไปเล่น
นี่อะไร เขาเล่นอยู่ไง รอด้วย ไปเลยเลี้ยวขวาลูกขวามาทางขวา ไปทางขวาเลย
ไปทำไมไปไหน
ไม่ไปก็เดินไปอีกทางนึงก็ได้ ก็เดินไปกับพี่ก็ได้
มันมีนั้นอีกอ่ะ
เรามาอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่ในป่า นี่ไงป่า
สวนดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อืม
เดินเดินเดิน เดินไปก่อน
ใช่ดอกทานตะวันไหม
ใช่
อ่า
ดูอยู่ตอนนี้เลย
สวยไหมจับดูดิ
มันมีสองดอกด้วย
ไหนไหน น้องไหน สวย